แฉอีเงินเดือนทหารเกณฑ์ถูกหักค่า Wi-Fi หนึ่งพันสองร้อย เหลือเงินใช้แค่ ห้าพัน แฉอีเงินเดือนทหารเกณฑ์ถูกหักค่า Wi-Fi หนึ่งพันสองร้อย เหลือเงินใช้แค่ ห้าพัน ด้านกระทรวงกลาโหมโร่แจงไม่เคยมีปรากฏในระเบียบกองทัพจากกรณีที่นางสาวนิชนันท์วังคหาสหรือน้ำสสชลบุรีพรรคก้าวไกลโพสต์ภาพพร้อมข้อความลงใน Facebook Page เอ็น ไอ ที ซี เอช เอ็น เอ เอ็น วังคหาสน้ำนิชนันระบุว่าอันนี้พลทหารเกณฑ์จากหน่วยไหนมีหักค่าบริจาคอะไรแปดร้อยบาทและหักค่า Wi-Fi Wi-Fi รวมเป็นหัก หนึ่งพันสองร้อย บาทค่า Wi-Fi ควรเป็นสวัสดิการในอาคารที่พักให้พลทหารไว้ติดต่อทางบ้านหรือเล่นโซเชียลพักผ่อนหลังเวลาฝึกเขาเสียสละเวลาทำงานทำมาหากินด้านอื่นๆมาเป็นทหารรับใช้ชาติให้แล้วก็ควรให้เขาได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม ทั้งนี้ในเอกสารดังกล่าวระบุเงินเดือนพลทหาร สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทเงินพชค สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทรายการหักฝากทบเก้าสิบ บาทค่าศพทพหนึ่งสิบสอง บาทค่าธนาคารออมสินห้าร้อย บาทค่าบริจาคแปดร้อย พี เอ็กซ์ Wi-Fi หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมหัก หนึ่งพันแปดร้อยสอง บาทเงินเดือนคงเหลือ ห้าพันสามร้อยสิบแปด บาทต่อมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบเจ็ด นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองเปิดเผยว่านายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้ตรวจสอบทุกเหล่าทัพถึงการเผยแพร่เอกสารว่ามีการหักเงินฝากและเก็บค่า Wi-Fi ของทหารเกณฑ์นั้นล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ผู้แทนกองทัพบกได้รายงานให้กระทรวงกลาโหมทราบว่าเอกสารชุดดังกล่าวที่มีเจตนาเผยแพร่โดยมีเจตนาพิเศษในเชิงลบต่อกองทัพเพราะเป็นเอกสารเก่าหลายปีมาแล้วซึ่งดูได้จากระเบียบเก่าในอดีตมีการหักเงินฝากตามตารางที่ปรากฏแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วส่วนการเรียกเก็บค่า Wi-Fi ต่อเดือนนั้นไม่เคยมีปรากฏในระเบียบของกองทัพใดๆนายจิรายุกล่าวอีกว่ากระดาษชิ้นนี้มีข้อความว่าค่าศพทพหนึ่งซึ่งสันนิษฐานได้ว่าย่อมาจากกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งกองทัพบกได้ตรวจสอบแล้วตามรายละเอียดประกอบหากผู้เผยแพร่หรือท่านใดสามารถระบุได้ว่าเป็นหน่วยงานไหน และถูกหักดังกล่าวจริงขอให้แจ้งมาที่กระทรวงกลาโหมได้ทันทีทั้งนี้กระทรวงกลาโหมได้วิทยุสอบถามไปยังทุกเหล่าทัพเช้านี้ยังไม่พบว่ามีการเรียกเก็บค่า Wi-Fi ดังกล่าวเพราะหน่วยงานเขตเมืองที่อยู่ใกล้เครือข่ายก็จะมี Wi-Fi เป็นปกติอยู่แล้วเว้นแต่หน่วยที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือชายแดนก็จะใช้ระบบวิทยุสื่อสารหรือดาวเทียมจากการตรวจสอบพบความจริงว่าน้องๆทหารเกณฑ์ใหม่บางคนมาแต่ตัวไม่มีอะไรติดมาแม้เงินบาทเดียวบางคนอยากจะมีโทรศัพท์ไว้โทรหาครอบครัวก็ขอซื้อล่วงหน้าแล้วให้ไปหักสิ้นเดือนก็มีบางคนมีหนี้สินติดตัวเข้ามาก็มีคนมาทวงก็อยากเบิกใช้หนี้ไปก่อนก็มีบางอย่างก็เป็นความต้องการที่น้องๆในหน่วยที่มีสภาพภูมิประเทศและพื้นที่ต่างๆแตกต่างกันไปตกลงกันเองและไปพูดคุยกับหน่วยขอชำระสิ้นเดือนเป็นต้น ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้นโยบายกำชับทุกเหล่าทัพถึงเรื่องการหักเงินนอกระเบียบทางราชการอย่าให้เกิดขึ้น ทั้งนี้จะดำเนินการเร่งปรับปรุงโครงสร้างต่างๆในงบประมาณของทหารเกณฑ์และทหารประจำชั้นผู้น้อยต่อไป